ฮยอง ฮยอง วันนี้นะเบาะนอนของฮยองอันใหม่มาแล้วนะ เพราะว่าวันก่อนเนี้ยที่เราอะซื้อเบาะแบบโดนัทอะแบบเหมือนของโม่มา แล้วมันอันสูงมากเลยฮยองขึ้นไปแล้วลงมาไม่ได้แล้วเห็นฮยองฉี่ใส่โดยปกติฮยองไม่ฉี่ใส่เบาะใช่ไหมเสร็จแล้วก็เลยคิดว่าเขาออกมาไม่ได้เขาเลยฉี่ในนั้นเลยอะไรเงี้ยแล้วพอหลังจากนั้นก็เลยเอาออกแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดตัวปูให้เขานอนปรากฏว่าใช้ผ้าเช็ดตัวปูก็แบบเหมือนเขาแบบเขาอยากนอนที่นอนอะไรเงี้ยก็เลย
นะเขาทำไงถึงอย่างนอนที่นอน
นี่ ไม่รู้อ่ะก็คือเขา
คิดไปเอง
คิดไปเองอ่ะเพราะเห็นเมื่อก่อนเขาชอบไปซุกๆอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันนะเสร็จแล้วก็คิดไปเองแหละว่าควรจะให้เขานอนที่นอนดีกว่าเพราะว่าสองตัวนี้เขาก็มีที่นอนของเขาเสร็จแล้วก็เลยสั่งมา เป็นแท้ๆอันนี้ค่ะ นี่เบาะของฮยองซึ่ง
กี่บาทคะ
เราไม่ได้ซื้อที่จตุจักรนะเราซื้อมาจากในเว็บค่ะเพราะตอนนี้ไปหาซื้อของที่จตุจักรไม่ได้ไม่ควรไปก็เลยสั่งทางเว็บมีคนอยากออกมาเล่นด้วย อ่ะอันนี้นะคะ149 บาทเองเป็นไซส์ S นะสำหรับฮยองข้างเนี้ยมันจะเป็นแบบถ้าเขาเกิดฉี่มันจะไม่ทะลุออกมาด้วยนะเพราะว่ามันเป็นแบบ อย่างเงี้ยพลาสติกพลาสติกหน่อยสั่งจากเว็บนะคะจาก Shopee Lazada อะไรแบบนี้มีหมดอะทีนี้เนี่ยอันเนี้ยก็เป็นไซส์ S สำหรับฮยองนี่อ่ะนอนพอดีเลยเห็นไหมยาฮยองจะไปไหน เนี่ยอ่ะนอนสิคะแล้วเขาบอกว่ามันเป็นแบบว่าไม่ร้อนอะเขาบอกว่ามันจะเย็นเนี่ยป้าจับดูดิมันตรงนี้มันเย็นปะ
เออเหมือนเย็นกว่าปกติ
เหมือนเย็นกว่าปกติบางอันมันจะแบบเหมือนบางทีอะโมคจิก็ไม่เท่าถ้าเกิดอากาศวันไหนร้อนๆเนี่ยเขาก็จะเหมือนออกมานอนที่พื้นที่อะไรอย่างนี้ไง
อืม
อันนี้มันจะเหมือนเย็นหน่อย ซึ่งฮยองจะนอนไหมคะ ตอนนี้ฮยองเริ่มมีเสียงแล้วนะวันที่มาอยู่กับเราหลายวันแล้วแล้วก็ <laughs> ไปแทะขาป้าทำไม เริ่มมีเสียงเห่าแล้วเพราะว่าพอจิเห่าเขาเขาก็เห่าตอบแล้วก็วันนี้พอเขาตอนที่เขาอยู่ในกรงแล้วโมออกมาวิ่งวิ่งมันด้อมด้อมมองมองกรงเขาอะ เขาก็เห่าใส่โม่เหมือนเรียกโม่อย่างเงี้ย ใช่ไหมฮยองไหนเห่าสิเห่าใส่พี่โมจะไปกรงเขาทำไมเราคือมีเรื่องเสลอของแม่ในการซื้อเบาะนี้ด้วยเพราะทีแรกวันนึกว่าสั่งซื้อไว้แล้วแต่ไปดูในออเดอร์ไม่มีอ่ะเอ้ายังไม่ได้สั่งเหรอก็เลยสั่งนึกว่าแบบอ๋อเราแค่ดูไว้เฉยๆแล้วยังไม่ได้กดสั่งไงปรากฏว่าไม่ใช่จ้าได้มา2อันเลยเพราะว่ากดสั่งคนละแอปกันเสลอปะ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวจะมีมาส่งอีกอันนึงเหมือนกันเลยแต่คนละสี
เหมือนกันเลยเหรอ
แล้วก็สั่ง2ครั้งนะแล้วก็สั่งเองแล้วก็ลืมแล้วก็ครั้งแรกสั่งไปกดสีชมพูครั้งที่2กดสั่งสีฟ้าแต่สีชมพูยังไม่มาส่งเนี่ยมาส่งแต่สีฟ้า คือมันคงมีขายหลายร้านไงแบบนี้มีทั้งใน Shopee ทั้งใน Lazada ไงแม่ก็งงว่าเอ๊ะฉันสั่งไปหรือยังสั่งที่แอปไหนอะไรเงี้ยสั่งของเยอะจนมึนเนี่ยช่วงเนี้ย นี่เขา
เขาไม่ชอบนี่เขาไม่ชอบ
เขากิน อะไรนะ โอ้เนี่ยเขาไม่ตอนนี้เหมือนเขาสติแตกเขาอะไรรู้ไหมเขาเห็นข้าวโมจิ เขากินเก่งมากรู้ป่ะเนี่ยเขากินเก่งมาก
เหรอ
แม่ให้เขากินเดี๋ยววันหลังจะถ่ายตอนเขากินให้ดู เร็วไม่แพ้โมเน่ไม่กี่วินาทีหมด
จริงเหรอ
กินเร็วมาก
จริงๆโมโม่ตอนใหม่ใหม่ก็กินเร็วนะจำได้ไหม
หรือว่าหมาเด็กจะกินเร็วป่ะ
มันใส่เป็นนี่จะมา อ๋อเหรอ
เนี่ยดูดิเขาได้กินอาหารเห็นไหมของจิเนี่ยเอาจิมาละจิมาละเด็กจิว่าเอานะไม่เอาลูก อ่ะเร็ว
มีกี่กินช้า
ใช่มีจิกินชายยังมานี่ยังมานี่ เร็วเร็วเร็วยัง ยังยัง ยัง ยัง ยังของเล่นก็ยังไม่เท่าไหร่นะถ้าเอานิ้วแหย่นะถ้าเอานิ้วแหย่นะชอบเลยวิ่งตามเลยเพราะแม่เห็นว่าที่ฟาร์มเขาอะนะเวลาเขาถ่ายอัดวิดีโอมาให้ดูอะเขาจะเอานิ้วแหย่ให้มันงับเล่นแต่มันเลยชินมั้งฮยอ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 ง กำลังสำรวจอยู่ฮยอง ทำอะไรออกไปได้ติดแล้วจะออกไงอะฮยองออกมาแล้วดูดิ มันจะออกได้ไหมเดินหน้าไปเรื่อยเลยฮยองฮยองถอยถอยถอยไม่น่าจะถอยเป็นถอยถอยจะถอยเป็นไหมไม่เป็นหรอกเนี่ยในเดินหน้าใหญ่เลยแล้วก็ไม่รู้จะออกยังไงดูสิติดไปละฮยองเดี๋ยวแม่จะช่วยฮยองยังไง แม่ก็เอื้อมไม่ถึงด้วยเนี่ยแม่แขนสั้นนี่ไงถอยไปละฮยองถอยมา ถอยมาแล้วฮยอง นอนหงายไปเลย ออกมาแล้วโอ้ย เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะที่เกาหลีเขาจะให้เล่นนิ้วกับเล่นกับนิ้วคนอะฮยอง นี่ไงเอาฮยองเอาไม่ใช่นิ้วปลอมใช่ไหมฮยองแต่ไม่อยากให้ฝึกให้เขากัดนิ้วเลยอ่ะ
ไปซื้อนิ้วปลอมมาสิขมุน เออใช่
ไม่อยากเลยอ่ะก็เลยพยายามเอาของเล่นล่อรู้ป่ะ ฮะเอาของเล่นแล้วกันนะอ่ะฮยอง ใช่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โมตกใจ คนสะดุ้งคือโมนะไม่ใช่ฮยองนะฮยองนี่อะฮยองนอนหงายฮยอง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 อ่ะกระพุงกระพุงกระพุงดูดิหน้ามันเหมือนหมีไหมไม่เหมือนหมาเลยนะคะหน้ามันเป็นตุ๊กตาหมี ใช่ไหมลูกฮยองฮยองฮยอง อย่ากันนิ้วแม่อย่ากันนิ้วแม่อย่ากันนิ้วแม่งำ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  งำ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 กัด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  ดูเหมือนฮยองจะไม่ชอบเบาะใหม่นะไม่สนใจเบาะเลยอะ แต่ไม่เป็นไรถึงเวลานอนก็จะนอนก็ได้ นะถ้าเขานอนเดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปมาให้ดูว่าเขานอนเบาะอุ๊ยนี่ไงมีขู่ มีขู่ จับอุ้ยดังปกเลยอ่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมกันลากันไปก่อนนะคะโมฮยองค่ะบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะกด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะอ่ะกลับแม่นี่นี่ยอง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 นี่นี่กันนี่